รักษาอาการมือสั่นด้วยการสั่งตัวเองให้หยุดกลัว ส่วนใหญ่กลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุขหนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้ผมมีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ผมไปเจอเขาเนาะเขามีอาการมือสั่น ตลอดเวลาเรื่องนี้เกิดขึ้นครับตอนที่เราเทรนนิ่งกันนะครับไปเจอ น้องคนหนึ่งอายุเขาน้อยกว่านะครับแต่ผมก็เรียกเขาพี่เนาะนะโอเคนะครับผมก็เจอเขานะครับแล้วก็ผมสังเกตตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนะครับเขามีอาการมือสั่นนะครับไม่ว่าจะหยิบแก้วน้ำจะเขียนหนังสือเขาก็มือสั่นซึ่งอายุไม่เท่าไหร่เองนะครับถ้าเกิดจะแบบเป็นพาร์กินสันตอนอายุน้อยๆได้ไหมเนี่ยครับแต่ก็ไม่เป็นอะไรครับไหนๆมือสั่นนะครับก็ต้องลองดูนะครับว่าเรา จะทำอะไรหรือว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างผมก็เดินไปคุยกับเขานะครับก็ ขอโทษนะครับพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมมือสั่นจังอะไรอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าอ๋อเขามีอาการแบบนี้มานานแล้วนะครับไอ้มือสั่นเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ไปหาหมอนะเพราะว่ามันยังไม่เขาเรียกอะไรนะยังไม่ขัดขวางการใช้ชีวิตประจำวันแต่ว่ามันก็สั่นผมบอกเฮ้ยถ้ามือสั่นแบบนี้มันมีโอกาสเป็นพาร์กินสันนะลองไปตรวจดูหน่อยไหมปากหนาซะด้วยนะ <laughs> แต่ว่าความตั้งใจดีไงก็เตือนเขานะครับก็เป็นห่วงเขานะครับก็ลองให้เขาไปตรวจดูเนาะนะครับเขาก็รับปากว่าจะไปตรวจดูนะครับแล้วผมก็คุยกับเขานะครับเพราะว่าไหนๆเจอกันแล้วนะครับผมไม่อยากปล่อยเหตุการณ์แบบนี้ครับให้มันหลุดลอดหลุดมือออกไปนะครับผมก็คุยกับเขาขออนุญาตนะครับผมขอถามนิดนึงได้ไหม ตอนเนี้ยพี่กำลังกลัวอะไรอยู่หรือเปล่าผมถามคำถามแล้วผมยิงเข้าประเด็นเลยนะครับอันนี้คืออิงตามตำราครับไอการอาการมือสั่นเนี่ยมันเกิดจากความกลัวอะไรบางอย่างก็ยิงตามตำราเลยผมก็ถามเขาตรงๆเลยครับว่ากำลังกลัวอะไรอยู่หรือเปล่าและแน่นอนครับคำตอบนะครับในที่สาธารณะเนาะนี่ผมในที่สาธารณะนะครับและผมถามเขาแบบนี้แล้วเขาเป็นผู้ชายนะครับโอ้ตัวใหญ่นะครับผู้ชายอกสามศอกจะมายอมรับว่าตัวเองกลัวอะไรมันเป็นไปไม่ได้เขาก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรนี่ครับพี่นะไม่มีอะไรนี่ครับโค้ชไม่ได้กลัวอะไรตอนนี้ก็ชีวิตก็ปกติสุขดีทุกอย่างดีโอเคหมดนะโอเคงั้นผมอธิบายแบบนี้นะครับผมก็คุยกับเขานะผมอธิบายแบบนี้นะครับว่าไออาการแบบเนี้ยมันมีโอกาสเกิดจากความกลัวถ้าเป็นไปได้เนาะลองหลับตานะครับแล้วก็ทบทวนดูนะครับว่า ตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะแล้วก็ไล่ย้อนหลังกลับไปนะครับให้เขาไล่ไทม์ไลน์ย้อนหลังกลับไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมีอะไรที่มัน กระแทกใจสะเทือนใจนึกหรือว่าลองถามตัวเองก็ได้ครับว่าเอ๊ะฉันกลัวอะไรนะหลับตานะครับแล้วก็ถามตัวเองเบาๆครับฉันกลัวอะไรอยู่หรือเปล่าฉันกลัวอะไรอยู่ถามตัวเองแบบนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในวันสุดท้ายครับวันกลับนะผมทักเขาวันแรกนะครับแล้วก็วันกลับครับเขาก็เดินมาคุยกับผมเขาบอกว่าเนี่ยโค้ชจ๋าย ผมรู้ละผมเจอแล้วว่าผมกลัวอะไร มันเป็นเขาก็ไม่ได้ให้ฟังนะว่ากลัวอะไรเขาก็บอกว่าเป็นแค่บอกว่าเป็นความกลัวสมัยเด็กๆชัดเลยนะครับผมก็บอกเลยครับก็นี่ไงนะครับมันเป็นความกลัวสมัยเด็กๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย พี่โตแล้วใช่ไหมพี่ทำแบบนี้นะครับผมก็บอกเขานะให้หลับตานะครับแล้วก็เอาตัวเองนะกลับไปหาเด็กน้อยคนนั้นที่กำลังกลัวนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วนี่เพราะว่าเป็นตัวเราเองในสมัยเด็กๆใช่ไหมปลอบใจเขาครับพี่ปลอบใจเขาพี่ทำยังไงให้เขาไม่กลัวพี่ทำยังไงให้เขากล้าหาญขึ้นพี่ทำยังไงที่จะขจัดความกลัวของเด็กน้อยคนนี้พี่จะปลอบใจเขายังไงก็ให้เขาหลับตานะครับแล้วก็พาเขาย้อนกลับไปในอดีตในวันนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่าเนี่ย ที่เขาจับสังเกตนะครับก่อนที่พวกผมจะกลับกันนะเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเขาจับสังเกตตัวเขานะครับมือเขาสั่นน้อยลงสั่นน้อยลงตั้งแต่เขารู้ว่าเขากลัวอะไรนะครับแล้วพอกลับไปปลอบใจตัวเขาเองในอดีตครับไอการสั่นเนี่ยมันก็น้อยลงไปอีก ครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเวลาที่เราป่วยนะครับหรือว่าเรามีอาการอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายก็ตามวิธีการนะครับถ้าเกิดว่าเรายังแบบอยากรักษาตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติก่อนนะครับเราตรงเข้าไปถามตัวของเราเองครับเบาๆถามจิตใต้สำนึกถามจิตใจถามสมองของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันทำอะไรผิดหรอเธอถึงได้เป็นแบบนี้อะไรถามอะไรคล้ายๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคำตอบมันจะค่อยๆออกมามันขึ้นอยู่กับความนิ่งของเราด้วยนะขึ้นอยู่กับว่าเราเคยคุยกับตัวเองบ่อยแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีความนิ่งมีสมาธิมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเรื่องของการฝึกสติเรื่องของสมาธิสำคัญนะครับแล้วพอเราได้คำตอบแล้วครับอาการป่วยนั้นมันจะค่อยๆลดน้อยลงลดน้อยลงเพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้คุณมีอาการป่วยแต่ว่าไม่อยากกินยาอยากหายนะแต่ไม่อยากกินยา ลองใช้วิธีนี้ดูครับถามตัวเองว่า ฉันป่วยได้ยังไงหรือว่าถามตัวเองว่าฉันทำอะไรผิดกับร่างกายนะครับหรือว่าถ้าเกิดมันมีอาการมันเห็นชัดอย่างเช่น น้องชายคนเมื่อกี้นะครับที่ผมเรียกเขาพี่เนาะเขามีอาการมือสั่นนะครับแล้วผมก็แนะนำผมถามเขาเลยว่ากลัวอะไรนะครับให้เขาถามตัวเองในใจเลยครับว่าเอ๊ะฉันกลัวอะไรนะให้ย้อนเวลากลับไปครับหาให้เจอว่าเอ๊ะมันกลัวอะไรแล้วพอได้คำตอบแล้วเห็นไหมครับ ไอตอนอาการที่มันเป็นเนี่ยเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรพอเรารู้ครับอาการนั้นหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะแล้วเราเข้าไปจัดการมันจะเหลืออาการนะครับเพียงแค่ร่างกายนะครับก็คืออาจจะ 10% 5% 10% เพราะว่าจิตใจครับมีผลกับร่างกายเนี่ย 80-90% เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายครับจิตใจครับมันมีผล 8-90% ถ้าเราดูแลจิตใจ เอาอาการที่มันมาจากจิตใจออกไปได้เราหายไปแล้วครับ 8-90% มันก็จะเหลือเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆรักษามันต่อไปมันก็จะหายขาดและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับรักษาอาการมือสั่นด้วยการสั่งตัวเองให้หยุดกลัวแล้วถ้าคุณมีอาการแบบนี้ครับแล้วหลับตาแล้วลองดูแล้วเอ๊ะมันยังไม่ได้มันยังคิดไม่ออกโค้ชนะครับวิธีการที่ง่ายและเร็วที่สุดครับสแกน QR code นะครับแล้วก็คุยกับแอดมินของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกัน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะดูแลตรงนี้ให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมและทีมงานนะครับก็กดหัวใจนะครับส่งหัวใจให้เราแล้วก็ใส่กระดิ่งติดตามนะครับกด Subscribe เราจะได้เป็นกำลังใจกันแบบนี้ครับดูแลกันแบบนี้ไปจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ